วันนี้พ่อจะมาสอนลูกในเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการล่า แต่ว่าพ่อพวกวัวก็เป็นเพื่อนกับผม คุณน้าลิงที่ชูผมเมื่อตอนผมเกิด ผมจะไปทำร้ายเขาได้ยังไง ลูกต้องเข้าใจ สิ่งนี้มีวัฏจักร มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย เราก็ต้องอยู่ต้องใช้ต้องกิน แต่ว่าพ่อ อย่าเถียงคำไม่ตกฟาก ดูพ่อไว้นะ แล้วทำตาม ได้ครับพ่อ ค่อยๆย่อง อย่าให้พวกเขารู้สึกตัว แล้วก็ ฮึด พ่อทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว ไหนคราวนี้ตาลูกบ้างสิ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เฮ้ย หมูโอ้ไม่ใช่ หมู เอ้ย อย่าเพิ่งไป หมู อย่า ผมทำไม่ได้ ผมวิ่งไล่ตามเขาไม่ทัน ลูกทำตัวยอแย่แบบนี้ แล้วในอนาคตจะไปปกครองใครได้ ผมก็ไม่ได้อยากจะเป็นราชสีห์หรืออะไร ผมก็แค่อยากจะใช้ชีวิตแล้วก็เป็นเพื่อนกับทุกคนที่นี่ พ่อไม่เข้าใจผม ผมรังเกียจพ่อที่สุดเลย ตอนนี้ปล่อยให้เขาไปพักก่อนดีกว่า คงจะมีแต่คุณอาที่เข้าใจผม อาเข้าใจหลานนะ เดี๋ยวอาจะเล่าอะไรให้ฟังหลานข้ากับมูฟาซ่าเมื่อก่อนน่ะสมัยที่พวกข้ายังเป็นวัยรุ่นได้เดินทางไปทั่วสารทิศกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของข้า แว้นกันไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็น ป่าแห่งความลับตอนเหนือ หรือแม้แต่แม่น้ำแห่งความละโมบตอนใต้ หรือแม้แต่ทางประเทศไทย ในสมัยนั้นน่ะข้ากับพ่อเจ้าเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเด็กแว้นอันดับหนึ่งที่ไม่มีใครเร็วกว่าพวกข้านี่แหละที่เป็นเจ้าแห่งสนาม ไม่ว่าเราจะมีความฝันแบบไหน เราอยากทำอะไร เราทำไปเลย ข้าน่ะสนับสนุนเจ้าอยู่แล้ว เดี๋ยวอาจะให้รถคันเก่าของอา เป็นของขวัญหลานเฟรมไคเซอร์ ออกไปสนุกซะ ขอบคุณมากเลยครับอาคุณอาสกาดูแลมันให้ดีๆล่ะ ได้เลยครับอา ผมจะดูแลเฟรมไคเซอร์ให้เป็นอย่างดี ไหนนะมันใช้ยังไงเนี่ย มันใช้ เอ๊ะ ถ้าบิดตรงนี้รถจะ หรือ โห นี่สินะ สิ่งที่เรียกว่าการแว้น สมแล้วที่อาสกาบอกมา หรือ โอ้ทุกคน การได้วิ่งไปคู่กับทุกคนเนี่ย สนุกจริงๆเลย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกวันนี้ทุกคนถึงได้วิ่งไปวิ่งมาไม่ทำอะไรเลย วันๆวิ่งไปทางซ้ายบ้าง วิ่งไปทางขวาบ้าง มันสนุกอย่างนี้นี่เอง พ่อนี่ลูกพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าลูกเนี่ยต้องไปเป็นราชาในอนาคตแต่ว่าพ่อเมื่อก่อนพ่อก็เคยแว้นนั่นมันเป็นเรื่องของอดีตหลังจากนี้ลูกต้องโดนกักบริเวณคุณอาสกาใช่ไหมที่เป็นคนให้รถลูกมาทำตัวแบบนี้ไม่สมศักดิ์ศรีกับการเป็นเจ้าป่าเลยเข้าใจไหม <laughs> พ่อไม่เข้าใจผม ผมก็แค่อยากจะออกมาเล่นสนุกเท่านั้นเอง เจ้าเนี่ยก็ได้แต่นอนคุดคู้อยู่บนผานี่ไม่ทำงานทำการเจ้านะตั้งแต่ได้ราชบัลลังก์มาก็ทำตัวแบบนี้ตลอดราชบัลลังก์มันดีแบบนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้สกาเจ้าจะทำอะไรนะเจ้า พ่อ พ่ออย่าเป็นอะไรไปเลยนะพ่อ <laughs> ที่เหลือก็แค่จัดการเจ้าไปคุณอาพูดอะไรนะคุณอาเป็นคนทำเรื่องนี้เหรอแค่ตอนนี้มารู้ก็สายไปแล้วล่ะไบ ไม่นะไม่นะคุณอา <laughs> มันไม่ทันแล้วหลานเฟรมไคเซอร์
ダッシュセット
รอนะครับคุณพ่อผมต้องไปแล้ว คิดจะหนีไปไหน
ダッシュセット
หรือ ไม่น่าไปสอนมันแว้นจริงๆเลยแต่ไม่เป็นไรแค่เจ้าสิงโตตัวเล็กๆจะไปทำอะไรได้หนีไปสิหนีไปเลยแล้วอย่ากลับมาและที่นี่เนี่ยข้าจะเป็นคนดูแลต่อแทนพ่อเจ้าเองเฮ้ออะเออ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  ฮาคูนามาทาทาสนุกกันให้สะใจ ไม่เห็นต้องกังวล ปล่อยมันไปแต่สุขแท้ เรื่องร้ายไม่เคยมี ท่องไว้ดีๆ ฮาคูนามาทาทา นะครับผมร้องเพลงจนโตนะ คุณอาน่ะทำเรื่องร้ายๆกับแผ่นดินนี้มาพอแล้วผมขอท้าอาแข่งแว้น1 ต่อ 1ถ้าผมชนะอาแล้วก็อาจะต้องไสหัวไปซะได้สิข้ารับคำท้าอย่างเจ้าน่ะไม่มีทางจะชนะข้าได้หรอกคุณอาน่ะอย่าหมายลองผมน่ะเก่งกว่าคุณอาหลายเท่าตัวนักเฮ้อถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเลย ข้าจะนับ1 2 ปืน <laughs> ใครมันจะไปตามเวลาให้โง่ล่ะ <laughs> คุณอาคิดว่าทำลูกไม้ตื้นๆแบบนี้แล้วผมจะแพ้คุณอางั้นเหรอ ไปเลยเฟรมไคเซอร์จงดุดันและร้อนแรงให้เหมือนกับใจของฉันเลยอีดาเทนจำ เฮ้เจ้าหลานมันเก่งขนาดนี้ ไม่ยอมแพ้หรอกนะ หรือ แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าแพ้ภัยตัวเอง จากนี้ ผมจะ ปกครองที่นี่เอง
แบบนี้สิบาโบ